สาธุกราบเมตตาพระอาจารย์นะครับ จุดประทัด วันนี้เราก็ได้ถวายลูกแก้วจักรพรรดิแล้ว แล้วก็ถวายสังฆทานก็เมตตาพระอาจารย์ จุดประทัดแสนนัด วันนี้หนึ่งแสนนัด สาธุ รวยรวยปังปังรวยรวยปังปังรวยรวยปังปัง นะคะให้รวยรวยปังปัง กันนะคะมาดูกันว่า เลขประทัดของเรา ที่ในวันนี้ก็ เลขอะไรฝากกดนะคะกดติดตามแชร์นะคะ ที่ บารมี อันนี้คือ ข้างใน
รวย
ไอโย
โยโฮชัยโยครับสุดท้าย
ไอโย
นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนลานธรรมนะครับ
มา มาดูซิว่า เลขประทัด เฮ้ย
ดูใบสุดท้ายดูใบสุดท้ายดูใบสุดท้าย
เนี้ยใบสุดท้ายหรือเปล่า
ดูใบสุดท้าย
ดังบึ้ม
ใบสุดท้ายดังมาก
ดังแบบ มาดูใบสุดท้าย
ดูที่มีไหมใบสุดท้ายอยู่ไหมนี่ไงอาจารย์
อุ้ยใช่ใช่
ใบสุดท้ายอยู่ด้วย
อุ้ยนี่ใบสุดท้ายอยู่นี่
ดังมากใบสุดท้าย ขนลุก หน้าพระสยามเทวาธิราชด้วยนะครับตรงนี้
ค่ะ อุ้ยน่าพัส แล้วนี่คือ นี่คือใบสุดท้าย ลุ้นมาก
เอ้ยลุ้น ลุ้นจริงครับเพราะใบสุดท้ายดังแบบ ดังแบบ
เนี่ย
โอ้โห เบิ้ลเหรอครับงวดนี้
สี่ห้าห้า สอง หก ค่ะ
นี่คือใบสุดท้ายนะ อาจารย์ครับเรามีใบแรก
สี่
มีใบแรกที่เราจุดเมื่อกี้นี้
ใช่อันนี้คือใบสุดท้ายแล้วก็ใบแรกอยู่นี่
ใบแรกที่เริ่มจุด
เริ่มจุด คือหัวหัวอยู่นี่
หวยนั่นท้าย
หาง
ท้ายอยู่นี่
ดูนะแล้วมาเทียบกัน
ถ้าเลขตรงกันล่ะ ไม่ใช่
ขนลุกแปดศูนย์ห้ากับเก้าแปด
เลขสวยทั้งคู่
เลขสวยทั้งคู่เลย
เลขสวยทั้งคู่
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอ้ย
เหนื่อย
<laughs> ขึ้นมา แคปเลยค่ะคนดูกี่คนนะ
สี่พันสามร้อย
แคปเลยค่ะแสนนัด อันอันนี้คืออันสุดท้ายเนาะ
อันสุดท้าย
อาจารย์ชอบสี่สอง กับสองหก สี่ห้าก็ก็สวยนะ จริง ลองลองดูเฮ้ยเลขมันมีไม่กี่ตัวเองนี่มีมีสอง มีสี่มีห้ามีแปด หกกับเก้าตัวเดียวกันอุ๊ยเอาไปจับวินได้เลยนะเนี่ย
มีศูนย์อีกหนึ่งตัว
เออแล้วศูนย์อีกหนึ่งตัวไปจับวินได้เลย
อาจารย์เมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มจุดอาจารย์เห็น
จับสามตัววินได้เลย
เห็นดวงอะไรไหม
ตรงไหน
หาให้ทุกคนไปไลฟ์ไปไปไปย้อนดูเริ่มต้นเนาะ
เอาไปดูเนาะ
เมื่อเริ่มจุดนะครับเราจะเห็นดวงควันขึ้นเป็นลูกกลมๆประมาณนั้นประมาณสองสามลูกนะครับสวยงามมากลองไปย้อนดูตั้งแต่เริ่มต้นที่เริ่มจุดนะครับ
เหมือนดวงแก้ว ปังมาก
สวย
อ่ะใครชอบเลขไหนแคปค่ะ ชอบเลขไหนแคปค่ะ แคปเลยค่ะ
ครับเลย พรุ่งนี้รวยนะครับ
ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากกดสามแชร์ค่ะ วันนี้เราจุดประทัดแสนนะที่วัดเขาใหญ่อือหือ
บรรยากาศข้างบนเย็นมาก
บรรยากาศดีมาก
อาจารย์พาไปดูหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร
มามา มาเข้าประกาศ อันนี้คือองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรที่วัดเขาใหญ่ สถานที่แบบ เงียบสงบมาก ถ้าใครมากาญจนบุรีอย่าลืมเข้ามานะครับ search ใน Google Map ก็ได้ อันนี้องค์พระศิวลีหรือว่าองค์ปู่ใหญ่
เป็นหลวงปู่ใหญ่เหมือนกันครับ อันนี้เป็นองค์ที่เพิ่งหล่อเมื่อปีที่แล้วนะ เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาองค์ยืน
แล้วก็จะมีหลวงปู่ทวดด้วย แล้วตรงนู้นก็จะมีเจดีย์ เดินมาด้านนี้
เจดีย์พระธาตุ
ตรงนี้มีรอยพระพุทธบาทตรงแก้วอยู่เบื้องบนอุ้ยตรงไหนที่มีรอยพระพุทธบาทจะมีพญานาครักษาครับ เนี่ย ตรงไหนที่มีรอยพระพุทธบาทจะมีนาครักษาอยู่ แล้วตรงนี้มีลานช้างด้วยครับ
ช้างองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ช้างองค์นี้น่าจะเป็นช้างเอราวัณ เพราะว่ามีทั้งหมดสามเสียน คือช้างเอราวัณก็คือช้างที่เป็นพาหนะที่ประทับของ เอ่อองค์อินทร์นะครับปู่พระอินทร์นั่นเอง ช้างเอราวัณ นี่ลานช้าง แล้วด้านบนบนนู้นน่าจะมีพระพิฆเนศ เป็นเกี่ยวกับฮินดูเดี๋ยวขึ้นไปดูใช่ไหม
อาจารย์ครับ เอ่อช้างอันองค์นี้นะครับ จะเป็นช้างที่ชาวบ้านจะได้โชคลาภกันเยอะมาก
เหรอ
นะครับ
อธิษฐานเลย
ไม้ฐานขอเนี่ยช้างองค์นี้จะเป็นช้างที่ให้โชคลาภมากในคนในของตำบลโคกตะบองที่นี่นะครับ จะนับถือช้างองค์นี้มาก และท่านชอบพวงมาลัยสีแดง ชอบผ้าแดงนะครับ
ก็ขอให้คนที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้มีโชคมีลาภแล้วก็ถ้ามีแล้วก็ให้ให้เดินทางมา
ใช่
มากราบมาทำบุญร่วมด้วย
อา อาจารย์ให้ ให้มองที่หน้าผากท่านนะครับ หน้าผากท่านนะครับ
อ๋อ มองที่
พระพัก
หน้าผากหน้าผากบริเวณตรงนี้นะครับ
หน้าผาก อ่าครับนะลองดูนะครับ จะมีถ้าใครที่มีบุญสัมพันธ์กันก็จะเห็นเลขขึ้นมาชัดๆเลยนะครับ
ใช่
ลอยขึ้นมา
เลขก็ลอยขึ้นมาเลยตึ้งอย่างเงี้ย เลขลอยมาแล้ว แปดแปดสวยนะเอาตรง
วันนี้เขาว่าเบิ้ลนะ
ถ้าแปดแปดเบิ้ลนะอันนี้แปดแปด
วันนี้เขาว่าเบิ้ลนะเขาว่ามีเบิ้ล
แต่อันเนี้ยลึกๆกว่าบอกตรง ชอบ ชอบนะ ไม่ได้โลภนะแบ่งปัน สี่สองสวยนะพี่เอก
ต้องโดนบ้างแหละก่อน
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้กัน
พรุ่งนี้รู้เรื่อง โอเคค่ะแล้วขออนุญาตจบไลฟ์ไปเท่านี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะค่ำแล้วห้าโมงแล้ว
ครับ จะต้องไปที่พักเนาะ
นะ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ